โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมทีนี้ก็กลับมาอยู่ในเกมของ kamenrider city Wars นะครับผม หลังจากเมื่อวานเราได้ kamenrider เข้ามาใหม่ในเกมของ kamenrider city Wars แล้วครับผม ก็จะเป็น Mask Rider Saber นะครับผม ที่เข้ามาใหม่ที่มันตอนเมื่อวานนะครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเพราะว่าหลายเพชรนี่ก็ได้กี่เพชรแล้วนะครับผมถึงจะซื้อพวก kamenrider ได้นะครับผม แต่ว่าทีนี้มันก็ไม่ต้องซื้อเพชรหมดเพราะว่าอาจจะเพชรไม่ค่อยพอนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ว่าจะเหลือพวก kamenrider ที่อันเก็บไว้อยู่นะครับผม ตอนนี้ยังจะยังเก็บไม่ก็แต่ว่าจะเก็บได้มากที่สุดนะครับผม แต่ผมจะเอา kamenrider ที่มากที่สุดนะครับผม แต่ผมจะเอา kamenrider อะไรอ่ะ <laughs> เออ คิดก่อนคิดก่อน เออ เดี๋ยวขอคิดสมองดู เพราะว่าจะเอา kamenrider คนไหนดีที่มากที่สุด เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider ตัวไหนดี เออคิดก่อน เอ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เออ เดี๋ยวผมจะเอา Decade ไปก่อนแล้วกัน Decade แล้วก็ แล้วก็ค่อยเอาไอ้ Double นะครับ เพราะว่าก็เอาสองซื้อละสองตัว เพราะว่าจะไม่ซ้ำนะครับผม
通りすがりの仮面ライダーだ。
อ่ะซื้อมาสองคนเลย ทั้งดีเคกับดับเบิลนะครับผม
覚えておけ。
โอเคครับ เดี๋ยวผมซื้อ kamenrider ดับเบิลด้วยนะครับผม อ่าเอา kamenrider kamenrider ดับเบิลส่วน ดี เอ็ม กับ Accel นะครับเคยซื้อก่อนเพราะว่าเพชรก็ยังเก็บไว้อยู่ก็ค่อยใช้ก่อนก็แล้วกันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider ดับเบิลนะครับผม
さあ、
นี่ครับ
お前の罪を数えろ。
โอเคครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเสียเพชรแน่นะครับคุณผู้ชม ก็เราเก็บกี่เพชรก็ได้สิบได้ยี่สิบหกสิบสี่เพชรนะครับผม เพราะว่าถ้าเก็บใช้ก็จะมันจะได้ให้มันเยอะนะครับผม โอเคครับ เพราะว่าเราต้องอย่ามีต้องทำต้องไปสู้ต่อนะครับผม ก่อนที่เราจะสู้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปนะครับผม โอเค ไม่ต้องรอคำเสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นตรงในข้อสองนะครับ อ่ะเหลือสามที่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider ที่มากที่สุดก่อนก็แล้วกัน อ่ะแป๊บเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider Saber นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider Decade ดับเบิลนะครับผม เอามาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้นะครับผม ก็เวลาซ้ำก็ก็ต้องใช้ด้วยนะครับ แล้วค่อยเอาริคิกับวิซานะผม ก็มันมีพลังไฟนะผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไอ Zero One แล้วก็ จี โอ มาด้วยนะครับผม จะได้ไม่ต้องรอให้มันให้มันเสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปที่รอบสามถึงริวคิกับไออะไรวะวิซานะผม มาเลย จะได้ไม่ต้องรอความเสียเวลานะครับ กดไม่ต้องรอความเสียเวลาเหมือนเมื่อกี้เลย ฉันเอา Decade กับดับเบิลมาด้วย
物語の結末は
มาเลย ก็มาใกล้ๆเลยไงโคตรโคตรเท่นะผม
よし。
ฝาด้วยดาบแล้วสองคน เออทำตามมันถือดาบเลย
物語の結末は
โอ้ถือดาบเลย what the fuck มาเลยไหมมาดิ
俺が決める。
มาดิ เร็วจังเลย
よし。
โอ้ย นี่มันกี่ทีเนี่ย น่าจะกี่ทีครับ โอ้โอ ตายแล้ว ไม่น่ารอดเลยคุณผู้ชม
物語の結末は
มาเลย นี่แน่ มาดิ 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 เฮ้ย มาดิ
俺がみんなを救ってみせる。
หมดสูตรนี่เล่า ฉันจะเป็นผู้ดำรงเอง ในมันต้องเสียอย่างนี้เซ่ เออทำตามก็ไม่ค่อยไหร่นะผม ก็จะดูเท่ดีนะครับผม อะไรวะ แค่จะมาเกี่ยวอะไรของมันวะ เอาแต่ไอไออะไรวะ เฮ้ยช่างมันเถอะ ตอนนี้เราได้สองสิบเก้าอันนะครับผม ได้พิสเตอร์มาแล้วผม เพราะว่า แต่ว่าผมไม่ได้ล่ามเซโร่ทูแล้วผม โอ้ได้มิทิโอเยเค แต่ว่าเราสุ่มพิสเตอร์ปุ๊บ ไม่ได้ kamenrider Zero Two เลย ตายแล้ว ตายจริง เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider ที่มากที่สุดนะผม เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider Zero One ไก่มูนะผม เอามาด้วยเพราะว่า เอามาพูดเดียวกันนะผม จะได้ไม่ต้องรอให้คำเสียเวลานะครับ เดี๋ยวค่อยเอาตอนว่าจิโอเล่นไปแล้วนะผม ตอนเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมเอา Zero One กับไก่มูมาด้วย ไม่ต้องรอคำเสียเวลาเหมือนเมื่อกี้นะผม ตอนตอนแรกนะผม มาเลยเช่นพาไอ้พวกนี้มาด้วย
物語の結末は
ฝากเวลาไก่ม่วงกับ Zero One มาดิ เจอนี่ไปหน่อยเซ
よし。
อีกเท่าไหร่แล้ว เอานี่ใกล้กว่าสองโมงนะคุณผู้ชม มาเลย
物語の結末は
มาเลย นี่ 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 มาดิ มาดิ อือ
よし。
เอาเลยไม่ได้ตายผู้ต่อสู้เลย ตายแล้ว อือเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โอ ตายแล้ว ไม่น่ารอดเลย
物語の結末は
มาใกล้เลย มาใกล้ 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 ไม่โดน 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 มาเลย มาเลย นี่ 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 มาดิ มาดิ ไอ้กวนตีน มาดิ นี่ นี่
俺がみんなを
หมดโสดนี่เล่า ฉันจะเป็นผู้บำบัดเอง นี่ไง มันต้องเสียนี้ดิ ก็ได้ได้ประมาณนั้นครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมมาเลือกทีละตัวก่อน เพราะว่ามีพลังไฟเหมือนกันนะผม เดี๋ยวผมจะเอา kamenrider Saber เหมือนเดิมนะผม เพราะว่า ก็ว่ามีมาสค์ไรเดอร์ที่มีพลังไฟนะผม อ่ะ มีได้อะไรมั่งวะ ในกล่องสมบัติ โอ้ ได้นี้มา เอ้า ได้ kamenrider แบล็กดิเค โอ้ เอ้า ได้ kamenrider อเมซอนดิเค น่าจะใช่นะผม ไม่โม้นะผม ไม่โม้มาก เฮ้ย ผมจริงจังมากแล้ว ผมว่าเดี๋ยว ถ้าว่าเดี๋ยววันไหนอ่ะถึงจะ เดี๋ยวขอเล่นรอบสามก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเลือกที่มีพลังไฟนะผม เดี๋ยวเอา kamenrider ริวคิ ที่ได้มาแล้ว แล้วก็วิซานะผม อันนี้ครับ เดี๋ยวขอเล่นสามทีนะผม จะได้ไม่ยุ่งยาก เฮ้ย สวยแน่นะคุณผู้ชม เราสวยแน่ โอเค ทำการรอสักครู่ก่อนนะครับ ถ้าว่าวันไหนอ่ะ นี่ผมไม่ได้จริงจังนะผม ไม่ต้องรอความเสียเวลานะครับผม โอเคฉันพาริวคิกับวิซานมาด้วยที่มีพลังไฟ
物語の結末は
มาเลย
俺が決める。
มาดิ มาเลย นี่ โดนเข้าไป
よし。
น่าจะมีพลังไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม มาเลย
物語の結末は
ก็มาใกล้ๆดิ
俺が決める。
มาใกล้ มาใกล้ ไม่ได้เล่นทีละโมดแล้วมาดิ มาดิ อื้อหือ
よし。
เออ โคตรเท่นะผม ไม่น่าจะรอด ถ้ารอดสวยแน่ เอา เอาแน่ เฮ้ย ไม่รอด ไม่รอดแน่เลย
物語の結末は
หมดสูด้วยเล่าจะเป็นผู้โดนเอง
俺が決める。
มาดิ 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 มาต่อยเหรอ มาดิ เข้ามาใกล้ๆ หรือพี่จัดการหน่อยหรือพี่ มาดิ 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 มาดิ
俺がみんなを救ってみせる。
หมดสมุดเรื่องเล่า ฉันจะเป็นผู้กำหนดเอง
約束だ。
นี่ มันต้องให้เหมือนเมื่อกี้เลย อ่ะ ทำตามผมพวกนี้เป๊ะเลย เดี๋ยวค่อยเล่นเพราะว่ารอเอาชนะไอตัวที่ไอฝั่งที่มีหางงูนะผม เฮ้ย ขนลุกนะคุณผู้ชม ขอเก็บพิสเตอร์โอเค ได้เก็บเอาครบแล้วนะครับผม ก็จะเล่นมา ที่ละอย่างนะครับผม ขอกดไปที่โฮมเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ย แต่ว่า แต่ว่าถ้าเราเกิดอะไรขึ้นที่ไม่เกิดขึ้นก็ อย่าเพิ่งใจร้อนเลยนะผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้ทำคลิปนะผม เอ้ย เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อน เพราะว่า ถ้าไม่รู้สภาพอากาศมันจะเกิดขึ้นอะไร มันจะเปลี่ยนนะครับผม ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ